อนุญาตวางทับแหน่เด้อ เอากรรไกรตัดเอา เพราะว่าไม่มีมีดนะจ๊ะ อุ้ย แต่ว่าเพิ่นตั้งไปทางใดกล้อง เห็นคือเก่าแล้วเนาะพี่น้อง เห็นเหมือนเดิม แม่ดามก็สิยับมาทางนี้ โอ้ย พี่น้อง เบิ่ง สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า มาซอยมาดามเลือกว่าสิเก็บหม่องใดดีเด้อพี่น้องเด้อ อลังการงานสร้างพุ้นนะ พุ้นนะ มุมพุ้นกับแฟนแพทอยู่มุมพุ้นเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า พุ้นนะ ดงกระเทียมป่าของมาดามเบิ่งติล่ะ พุ้น อลังการงานสร้างบ่เจ้าว่า จะข่อยสิเก็บหม่องใดก่อน นี่เบิ่งฮอยที่แพทเก็บไปนี่ ลาวก็ขึ้นมาคือเก่าได้อพี่น้อง ฮอยที่เฮาตัดไปแล้ว ขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะ มา เดี๋ยวเฮามาเลือกเก็บเอา สิพาพ่อแม่พี่น้อง ตัดกระเทียม ฟินๆ ม่วนๆ คือเก่าเด้อจ้ะเด้อ สวยงามอลังการงานสร้างเหมือนเดิม อุ้ย งาม ลำแต่แต่เจ้าพุ้นนะ <laughs> โอ้ย ผู้บ่าวแพทพุ้นนะ นอนเทิงต้นไม้พุ้นนะ เห็นบ่พี่น้อง จักเห็นบ่เห็นดอกนะ อยู่ในมุมกกไม้พุ้นนะ มา ตัดมุมใดกันดีเฮา เลือกเอาหม่องใดก็เอามาดามมา ตัดกระเทียมกันเลยจ้ะ <laughs> สวย งามอีหลีกระเทียม โอ้ย <laughs> ตั้งกล้องก่อนเด้อ ตั้งกล้องตัดกันเลย มันคือข่อยแต่มันสิบ่หงายท้องหงายไส้ติกล้อง เดี๋ยว หาหม่องตั้งดีๆ ก่อนพี่น้อง หามุมตั้งดีๆ ตั้งบ่ดีสิหัวสักหัวขวมเนาะ มา นี่ ตั้งมุมนี้ละ อย่า ละ นี่ สุดยอดไปเลย อนุญาตวางทับแหน่เด้อ เอากรรไกรตัดเอา เพราะว่าไม่มีมีดนะจ๊ะ อุ้ย แต่ว่าเพิ่นตั้งไปทางใดกล้อง เห็นคือเก่าแล้วเนาะพี่น้อง เห็นเหมือนเดิม แม่ดามก็สิยับมาทางนี้ โอ้ย พี่น้อง เบิ่ง มาดามเขียวปนกับกระเทียมเลยเนาะ ตั้งกล้องไกลบ่ ไกลไปบ่ เห็นบ่ล่ะพี่น้อง เห็นคือเก่าแล้วเนาะ เดี๋ยวขยับมามุมนี้กันนะ เฮ้ย จะแม่นเขียวงามคักพี่น้อง สวยงามอีหลี กระเทียมอิหยังจะงามคักแท้เนาะ สวยอีหลีจ้ะ สวย นี่ เบิ่งติล่ะ เจ้าสิว่าจังใดคะ สุดยอดความงาม สวยเลือกได้ เบิ่งติล่ะ งามขนาด เคาะออกเลย เคาะออกนำ มาเที่ยวก่อนนี่ แบบว่ายังได้เลือกหาตัดว่าสิเอาหม่องใด มาเที่ยวนี่พุ้นน่ะ เต็ม เต็มไปเบิดเลยจ้ะพี่น้อง เยอะจริงๆ ขาวจูนพูน เสียงลมพัดกกไม้ ลมตีออกแล้ว เลยพ่อแม่พี่น้อง ดอก นี่เดี๋ยวจะเอากอนี้ขึ้นให้ดูนะคะ ตัดเป็นกอเลยเด้อ กรรไกรกะสักลงดินได้คักคือกันพี่น้อง พุ้นน่ะ เบิ่ง พุ้นน่ะ โอ้ย <laughs> ขาวจูนพูนเจ้าเบิ่ง สุดยอดบ่คะ นี่ เฮ้ย งามขนาดเลย เก็บเอาให้มันเบิด ตัดออกมาแล้วเก็บเอาให้หมด ตัด งามมากพี่น้อง อลังการงานสร้างอีหลีเลย นี่นะ เอ้ย เจ้าจะมันงามคัก สวยจริงๆ ดอกเพิ่น มา ขยับมา ตามกันมาเรื่อยๆ นะจ๊ะ ตามติดสถานการณ์เนาะพี่น้องนี่ เอา เดี๋ยวตัดให้เบิ่งใกล้ๆ ใกล้ๆ กะเบิ่ง ไกลๆ กะเบิ่ง เบิ่งหลายๆ รสชาติเนาะ เดี๋ยวสิพาเบิ่ง นี่ เอาตัวนี้ก่อน เจ้าเบิ่งทีละพี่น้อง สุดยอดอีหลีเลย เอาขี้ฝุ่นออกไปนำ เพราะเวลาเฮาล้างมันสิได้ง่ายเนาะ ป๊าด เบิ่งทีละ ขาวอวบงามสุดยอดเลยพี่น้อง ฝนตกริน ฝนตกฮ่ำใส่ลาว ลาวงามคัก เด้อ หม่องนี้เด้อ เบิ่งเด้อ ตัดขึ้นมาจั่งซี้เห็นบ่พี่น้อง นี่ โอ้โหย <laughs> สุดยอดอีหลียังวะ งามแฮงพี่น้อง โอ้ย ข่อยละออนซอนยังวะ สุดยอดอีหลีเลย ตัดขึ้นมาแล้วมาสั่นขี้ดินออกพุ้นน่ะ ความยาว ความอวบ แต่ว่ามีหม่องอวบกว่านี้เด้อพี่น้อง แต่ว่าหม่องหั้นมันสิตัดยาก หม่องนี้นี่ตัดง่าย ดินมันพุยนะ เนี่ย หม่องนี้ตัดง่าย มา หันมาเอาทางนี้บัดนี้ พี่น้อง หยับไปเรื่อยๆ นะจ๊ะ เกาะติดสถานการณ์เด้อพี่น้องเด้อ ว่าแต่ว่าอย่าพาพ่อแม่พี่น้อง หัวขวม หัวสักหัวขวมก็แล้วกันนะดัง ว่าขอลัดคิวหม่องนี้นะเด้อ หม่องนี้ก็จะเอาค่ะ อ่อนๆ เลย เด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย เบิ่งติล่ะ นี่ โอ้ย สุดยอด สุดยอดจริงๆ เขาว่า นี่ เบิ่งดอก ออกดอกทุกต้นเลย ต้นละดอกแค่นั้นล่ะ <laughs> ดอกกระเทียมเขาก็มีต้นละดอก บ่ได้มีหลายดอกเด้อ เนี่ย เบิ่งลักษณะนี่ เบิ่งได้ง่าย เห็นบ่พี่น้อง นี่ ลักษณะกระเทียมจะเป็นแบบนี้เด้อ นี่ มันสิมีดอกไม้ชนิดหนึ่ง มันคล้ายกันเลย คล้ายกันกับกระเทียมเนาะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างแดนดอกว่า มือใหม่เนาะ ที่ว่าหัดเก็บ ให้ดูดีๆ ให้ศึกษาดีๆ เด้อพี่น้องเด้อ มันเคยมีข่าวเด้ คนเวียดนาม เก็บกระเทียมป่ากินแล้วตายว่าซั่น มันก็บ่ได้แม่นกระเทียมป่าแล้ว คันเจ้ากินแล้วตาย คันคนแพ้ก็ไม่ถึงตายเด้อพี่น้อง อาจสิวินหัว คันกินในปริมาณที่น้อย ถ้ากินในปริมาณที่หลายก็ คันไปถึงมือหมอบ่ทันก็อาจจะ แต่ว่าความเสี่ยงที่ว่ากินกระเทียมแล้ว ถ้าแพ้อีหลีอย่างมากก็เวียนหัว คลื่นไส้อาเจียน ก็สิบ่ถึงตาย แต่ว่าดอกไม้น่ะ ตายเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเขาตายเพราะว่าเขาไปเก็บกินดอกไม้ เขาไม่ได้เก็บกระเทียม แต่ว่าหมู่แพทย์อยู่โรงงาน คันเขาแพทย์เก็บไปให้เขาเอาอยู่ เขาว่าเขามั่นใจเนาะ ให้เขาไปเก็บเอง เขาว่าเขาบ่กล้า มันก็บอกต่อๆกันเนาะ ก็คือการเก็บเห็ด คนไทยบางคนบ่กล้าเก็บมากินเลยเด้อพี่น้อง ถึงแม้ว่าเขาจะอยู่มาหลายปี เพิ่นย้าน เพราะว่ามันเคยมีประวัติ คนไทยเก็บเห็ดกินแล้วตายจังซี้แหม แล้วก็บ่แม่นแต่คนไทยดอก คนประเทศอื่นคือกัน อันนี้เฮาก็เว้าถึงกรณีอันแบบว่าบอกกล่าวให้คนไทยเฮาเนาะ เพราะว่าเฮาเว้าจังซี้ คนต่างประเทศ คนประเทศอื่น เพิ่นก็บ่ฮู้นำเฮาคือเก่า ก็เลยยกตัวอย่างว่าคนไทยเฮาก็เคยมี เก็บเห็ดกินแล้วตาย ว่าไปเก็บเห็ดพิษ เก็บเห็ดเบื่อ เห็ดละงากอะแม่พี่น้อง มันสิเป็นเห็ดละโงก อยู่นี่มันสิเป็นสีเขียวเนาะพี่น้องจ๋า งามคัก หันไปทางพุ้นดูข้างๆอะ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ พาหมู่เจ้าเอากระเทียม เก็บเป็นหม่องๆไปเลย เอาหม่องนี้ก่อน จะเอาให้เบิ่งเด้อ กระเทียมเนี่ยแพทเก็บอยู่จั่งซี้ ลางเทื่อแพทก็แพ้คือกัน ถ้ากินดิบหลาย ถ้ากินสดกะบ่เป็นหยัง เอ้ย กินสุกบ่เป็นหยัง ถ้ากินดิบลางเทื่อก็แพ้กลิ่นลาวนะ สำหรับคนที่แพ้มันก็มีพิษเหมือนกัน แต่ว่าก็คือสิบ่ถึงตายดอก บ่เคยได้ยินว่าผู้ใดกินกระเทียมป่าตาย ถ้ากินผิดอะ เก็บดอกไม้กินน่ะตาย <laughs> เพราะว่ากระเทียมอันนี้ 100% มันกินได้เนาะ เขามีขายหอในห้างพุ้นเด้นี่ กำหน่อยๆนะ 30 กว่าโครน มาขายในห้าง นี่ โอ้ย มาเอาโซนนี่ มุมนี่กันดู นี่ นี่ มา มา นี่ นี่ กล้องเจ้าห้ามล้มเด้อ หาตั้งมุมกล้องก่อนพี่น้อง ย้านกล้องล้ม อย่านะ อย่านะ <laughs> ย้านกล้องล้มพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ โอ้ย อันนี้กอนี่ กอนี้ไม่เอานะ นี่ เอา มัน หาลางเทื่อนกเพิ่นนอนแล้วเพิ่นขี้ใส่พี่น้อง เรื่องของเรื่อง กระเทียมเยอะแยะอะ เลือกเอาแหน่จักหน่อยเนาะ งามสุดยอด ดอกออกทุกต้นเลยค่ะ ดอกออกดีดี เฮ้ย นั่นเห็นบ่ อิ้ว พ่อแม่พี่น้องขอโทษขออภัยนะคะ เห็นบ่ บอกแล้วว่า อย่าขวมกันละกัน อุ้ย งามค่ะ สวยจริงๆ งาม กระเทียม สิเอากอนี่ให้เบิ่งเด้อ เอาไม้ออกก่อน ฟังเสียงตัดเด้อ <laughs> ฟังเสียงมาดามตัด โอ้ย กล้องก็ได้ค่ะ กล้อง โอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ตีคันตั้งกล้องมันจะเป็นแนวนี้ล่ะ <laughs> เดี๋ยว หาสักลงดีๆ ก่อน อย่าล้มอีกเด้อ ห้ามล้มแล้วนะ พ่อแม่พี่น้องเพิ่นสิวินหัวเด้อ อย่าล้มแล้ว พี่น้อง นี่ติล่ะ งามบ่ พู้น โอ้ย มีน้องคนหนึ่งเพิ่นเอาไปปลูก เพิ่นว่าเอาเม็ดไปให้แม่หว่านอยู่เมืองไทยมันเกิดเด้อพี่น้อง เฮาต้องมาจอบเอาเม็ด ไปขยายไทย ขยายพันธุ์อยู่ไทย ขยายไทยว่าซั่นเนาะ มาดามเลย เว้าผิด เว้าถูก จักไผสิแย่งเว้า สิเขียนข้อความหาหมู่ ใครจะเอากระเทียมมั่ง เอา เอาจ้า เอา <laughs> แล้วก็ใส่ถุงไป ใส่ถุงไปเลย แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ให้เขาไปหยิบเอา งามค่ะ เอามุมใดดี ไปเอามุมพุ้นบ่พี่น้อง เฮาสิขยับไปมุมใดดี มา เดี๋ยวสิพาขยับไปมุมนี้ เอาอีกจักหน่อยมุมนี้เด้อ แล้วก็ในคลิปต่อไปสิพาพุ้นน่ะ ไปหาอ้ายเฮา เอามุมนี้ เอามุมนี้ มุมนี้สักหน่อยหนึ่ง สวยๆ เนี่ย มุมไหนก็สวยทั้งนั้นแหละ สวยงามทั้งเบิดนั่นล่ะ เสียวแต่กล้องนี่ล่ะ <laughs> เสียวกล้องล้ม นี่เห็นบ่พี่น้อง สวยงาม เทียมเฮา สุดยอด ความงาม ลำต้นเพิ่นนี่ขาวอวบ กินกับป่นนี่สุดยอด หันไปขึ้นอยู่บ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย คั้นส้ม กินกับป่นกับแจ่วกับตำบักหุ่ง อุ้ย อ่อม <laughs> เฮ้ย แซ่บเบิดเลย <laughs> คำถามยอดฮิต เอาไปทำอะไรกินคะ มีพ่อแม่พี่น้องลางคนว่าอยู่ประเทศนั่นประเทศนี้ก็มี แต่ว่าบ่กล้ากิน กะลองศึกษาเบิ่งค่ะ บ่กล้ากินกะ แต่ว่าคันได้กินแล้วก็สิติดใจเด้อพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งเป็นผักที่กินได้แล้วเฮาบ่ต้องเสียเงินซื้อนะแม่พี่น้องจ๋า ก็อยากให้ลองกินเบิ่ง แต่ว่าคันบ่มั่นใจค่ะ บ่กล้ากินก็บ่ต้องกินเนาะ มันสิปลอดภัยกับเจ้าของ ป๊าด หม่องหั้นแหม สาบลาบอยู่ หูย โพดโพ นี่แหมพี่น้อง หมู่เจ้ามาเอานำกันเด้อ นี่ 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 ข้อยสิพาเอานี่ นี่ ป๊าด ตั้งกล้องดีๆ ย้านกล้องล้ม ป๊าด หม่องนี่แหม โอ้โห พี่น้องขา <laughs> มาดามสิแคปเอารูปเรื่องของเรื่อง เดี๋ยวสิตัด เบิ่งงามหลายพุ้นนะ เจ้าเบิ่งพุ้นนะ พุ้น ดอกลาวก็ออกแล้วเด้อ อีกสักหน่อยก็สิพาเก็บดอกแล้ว กินต้นกินใบกินได้เบิด กินดอก เม็ดก็เก็บไปปลูกได้ ผักสารพัดประโยชน์เนาะ <laughs> พุ้นนะ งามขนาด นี่สุดยอดความงามอีหลีจ้ะพี่น้องจ้า จ๊ะเอ๋ <laughs> อิ้ว นี่ต้นนี้งามเห็นบ่ สวยงาม เขียวงามขนาดเลย ลำอวบลำมัน สุดยอดอีหลีเลย เอาละพี่น้อง นี่คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้ละเด้อ มันตัดจังใดก็บ่เบิดดอกนี่ มันม่วนมันฟินหลาย นี่ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ที่มีให้ MADAM HED MUSHROOM อีกคือเก่าเด้อ แล้วก็คุณเอนจอยไลฟ์สไตล์เดนมาร์กเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า แล้วก็ MADAM HED ฝากขอบคุณ อัน ทั้งแฟนชาวแฟนแฟนทางยูทูบแล้วก็แฟนเพจนำเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆจ้ะ มาม่วนมาฟินมามันอยู่กับธรรมชาตินำมาดามเด้อพ่อแม่พี่น้อง บ่อึด กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ไปเลย สำหรับแฟนยูทูบกะกดกระดิ่งไว้เลย จะสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆเด้อพี่น้องเด้อ ไม่งั้นพลาดนะจ๊ะ พลาดจริงๆนะ MADAM HED เขามีแบบ คือว่าธรรมชาติน่ะ MADAM HED แบบธรรมชาติแบบบ่เสริมบ่ปรุงบ่แต่ง เป็นธรรมชาติไปเลย การเฮ็ดคลิปของมาดามนี่ ธรรมชาติจริงๆ อยู่กับธรรมชาติเนาะจ๊ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ไปละจ้ะ เฮงๆรวยๆ สู่ผู้สู่คน เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ รักนะจุ๊บๆ สวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ อุ้ สิไปแล้วก็ยังเนี่ย เจ้าเบิ่ง เนี่ย ตัดออกมาแล้วเขาก็จะเป็นประมาณนี้ แถม แถม แถมจักหน่อย เก็บไปหลายๆ ไปแจกหมู่แจกพวก พ่อแม่พี่น้อง เพื่อนเยอะแยะ นี่ แบ่งกันกินเนาะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ ตัดคราวเดียว สิเต็มกะต่าเบิ่งติล่ะ อุ้ย เดี๋ยว เอาใส่ถุงก่อน เพราะว่าเดี๋ยวสิพาไปตัดฝั่งนั้น บ่พาไปตัดฝั่งนั้นแล้วสิเอานี่แหละ ใกล้ๆ นี่แหละ เดี๋ยวสิพาลงคลองนี่แหละพี่น้อง เนาะ ลาไปแล้วก็ยังต่อนะจ๊ะ เพราะว่าหยัง กระเทียมเต็มป่าไว้ เขาบ่ออกง่ายแล้ว เขาสิพาหมู่เจ้าเก็บพุ่น เก็บพุ่นอีกเนาะ มันน่ะงามคักเด้ นี่ มันละสวยงามอีหลี เห็นบ่ ใส่จังซี่เลย เนี่ย เจ้าเบิ่ง การออกป่ามันต้องเตรียมพร้อม ขนาดว่าเตรียมพร้อมก็ยังลืม ลืมมีดก็ยังวะ ลืมมีดได้ไงมาดามเอ้ย ได้ก็ยังดีนะที่มีกรรไกรอยู่ในกะต่า ว่าซั่นล่ะ โอ้ย สิได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งซื่อๆ ล่ะ เพราะว่ามื้อนี้เปลี่ยนรถจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เอารถแฟนมา ปกติมันมีดมันสิอยู่ในรถแพทเลย แพทสิบ่เคย แบบว่า บ่เคยเอามีดออกจากรถ ก็สิเอาไว้ในรถของเจ้าของกับกะต่า ติดรถไว้ตลอดจ้ะ นี่ โอ้ย สุดยอด เลิศมากค่ะ เลิศ เลิศ มัดก่อน มัดพร้อม เดี๋ยวสิเมือเก็บเข้ากะต่า <laughs> เลิศฟินพ่อพี่น้อง แล้วก็สิเอาไปแยก แยกใส่เป็นถุงให้หมู่ ผู้ละถุงน้อยๆ สองถุง ถุงกะฟรี ผักกะฟรี พ่อแม่พี่น้อง จัดเต็ม มาดาม แพทกับมาดามจอย จัดเต็มตลอด ให้เพื่อนให้ฝูง <laughs> เฮามีน้ำใจกับเขา เขาก็มีน้ำใจกับเฮาจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ไป ลุยกันต่อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ลุย เจอกันในคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อ